ครับสวัสดีครับนี่เจแมวครับวันนี้ก็อยู่ที่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ก็จะเดินทางศรีสะเกษไปกรุงเทพนะครับด้วยรถไฟ ชั้น3นะครับ เวลาก็ออกเดินทางก็ 10:30 นะครับ
บริษัทได้ครับออกเป็นมานะครับยืนชิดกับชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไปโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถครับ
อันนี้ก็อยู่ที่ศรีสะเกษนะครับอันนี้รถไฟกำลังมานะ
อีกสักครู่ครับขบวนรถเร็วขบวนที่ 146รับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีกรุงเทพกำหนดเวลา
จังหวัดศรีสะเกษนะครับสถานี ไฟ
10:38 นาที
ไปอุบลนี่ก็
จากเข้าเทียบในชานชาลาที่หนึ่งครับ
จากนี้ก็60กิโลนะครับ
ขบวนสารเดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถครับ
ส่วนกรุงเทพก็515กิโลนะครับ นี่จะมีป้ายบอกคันด้วยนะ รถไฟมาแล้วยังไม่เอาขึ้นคันที่2ไปกัน รถไฟมาแล้วนะชั้น3นะครับ คันที่2 จับ คันที่2ชั้น3คันที่2เลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้นะ ตามรถไฟกัน คนก็เยอะอยู่นะ คันที่5
ผมจากผมทราบว่าที่สถานีศรีสะเกษที่สถานีศรีสะเกษ
คันที่ 2 คันนี้
ก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบเรื่องสิ่งของและสัมภาระที่เราติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้อง
ชั้น 3นะครับ
และครบถ้วนด้วยนะครับ
คันที่ 2
จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วเพื่อรอบขบวนที่146รับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีกรุงเทพกำหนดเวลา 10:38 นาที
อ๋อเด็กเยอะเลย
มีจอดเรื่องสิ่งของสัมภาระโดยสารบนขบวนรถให้เรียบร้อยนะครับ
นักเรียน
Attention please welcome to Sisaket Station.
เด็กลงกัน
Please check your belongings
เด็กๆโรงเรียนไหน นะ
before leaving the train.
เต็มเลย
The State Railway of Thailand appreciate your customers
โอ้ เด็กๆเต็มเลย
and hope to serve you again. Thank you.
โอ้ขึ้นลงนะครับ
ที่นี่สถานีศรีสะเกษครับในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องขอขอบพระคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านครับที่เลือกใช้การรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางในครั้งนี้ครับ
อ๋อเด็กๆเต็มเลย เที่ยวเด็กๆ
และหวังอย่างยิ่งว่าการเดินทางของท่านในครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ได้บริการท่านอีกครับที่นี่สถานีศรีสะเกษขอขอบพระคุณครับจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 146ครับจากกำหนดเวลาออกจากสถานีศรีสะเกษในเวลา 10:38 นาที
จากอุบลวะเนี่ย หรือยัง ขอขึ้นเลยครับ ขึ้นละคันที่2
ภายหลัง ที่เหลือเวลาอีก5 นาทีครับที่ทางสถานี
มีอ่างล้างมือ ห้องน้ำอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวช่างแมวดูตั๋วกันนะครับ จะมีหมายเลขที่นั่งนะครับที่นั่งประมาณนี้ ตั๋วก็นี่นะครับรถเร็วนะครับ 11 พฤศจิกา เวลาก็ 10 โมงเวลาออก 10:38 นะครับเวลาถึงก็ 3 ทุ่ม 10 ชั้น 3 คันที่ 2นะครับเลขที่ 36ค่าตั๋วก็197 บาทนะครับ เลขที่ 36เดี๋ยวเนาะ36 36 37 34อ๋อนี่ เจอนะครับ36นี่นะครับ มีหน้าต่าง โอเค แล้วก็เช็คนี้ที่วางกระเป๋าก็ด้านบนนะครับ พาไปดู ห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวชั้น 3ก็จะมีห้องน้ำประมาณนี้นะครับ จะมีห้องน้ำ ก็เป็นสแตนเลสนะครับ เป็นโถนั่งมีกระดาษชำระให้ มีอ่างล้างมือ มีสองฝั่งนะครับ เป็นว่าว่าง โอเคตอนนี้มีเป็นแบบชักโครกเป็นสแตนเลส มีที่นั่งนะครับของชั้น 3ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ โอเค เดินทางกลางวันก็คนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ กลางคืนหนาวนะครับ ก็รอรถออกก่อน บรรยากาศรถไฟยังไม่ออกครับ ขึ้นมาแล้วนะครับช่างแมวนั่งแล้ว บรรยากาศนั่งรถไฟชั้น 3นะครับ ตรงนี้ก็จะมีพัดลมอยู่ จะมีพัดลมเปิดอันนี้นะถ้าร้อนอันนี้อากาศเย็นนะหนาว ตอนนี้ก็เวลานี้นะ 10:36 นะครับวันพุธที่ 11 พฤศจิกายน 2563 นะครับ รอรถออก แปลงๆแล้วนะครับ พอดีช่วงนี้อากาศเย็นนะครับ ช่างแมวเลยตัดสินใจเดินทางกลางวันนะครับหนาวมากนะที่ศรีสะเกษ ก็เดินทางมา
ขณะนี้เหลือเวลาเล็กน้อยฟังสถานีสัญญาณก่อนขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่1ครับ
จาก จากอำเภอกันทรลักษ์นะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ขบวนจะได้เคลื่อนอยู่ช่วงขณะขบวนรถเคลื่อนที่พาดทับผ่านท่านอาจจะรับอันตรายได้นะครับเมื่อออกจากสถานีศรีสะเกษ
มาขึ้นรถที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไกลแล้ว
ไแล้วนะครับจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านเนียงสถานีอุทุมพรพิสัย สถานีห้วยหนองไผ่และสถานีสำโรงทาบเป็นสถานีต่อไป
ไปกรุงเทพนะครับ รถเริ่มขยับแล้วครับ เราเริ่มเดินออกขบวนนะครับ บรรยากาศมาฝากนะครับ การนั่งรถไฟ รางรถไฟนะ หนาวเว้ย หนาวลมหนาว ที่สองนะครับ เย็นมาก ไปนะครับ โอ้เร็วมาก80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วครับ ทางรถไฟนะแม่น้ำ บรรยากาศนะครับ นั่งรถไฟกลางวันมาฝาก รอบรรยากาศ ทุ่งนา จะเจอทุ่งนาป่ะนะฝั่งนี้ ธรรมชาติมาฝากครับนั่งกลางวัน ใครจะนั่งรถไฟเที่ยวนะครับ ราคาก็ ตั๋วธรรมดาก็ไม่หนักนะเบา ช่างแมวเดินทางด้วยรถไฟก็ต้องประหยัดนะครับค่าใช้จ่ายขึ้นขึ้นลงลง ศรีสะเกษกรุงเทพกรุงเทพศรีสะเกษอะไรเงี้ยครับ น้ำกำลังไหลไปน้ำ รอดูว่าจะเห็น ข้าวหรือเปล่านะนาข้าวหรือเปล่านะ คือเวลานั่งกลางวันก็ดีอย่างจะได้ชมบรรยากาศ ริมสองฝั่งนะครับรถไฟ ธรรมชาตินะครับ โอ้ ครับ ตรงนี้เป็นตรวจตั๋วนะครับ ใกล้ถึงจุดตรวจตั๋วแล้วครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจตั๋วนะครับ รอข้าวเกี่ยวแล้วนะครับเนี่ย ข้าวเกี่ยวแล้ว โอเคเป็นน้องนาข้าวอยู่นะ เหลืองข้าวล้มนะครับส่วนมาก ปีนี้ ตกแล้วก็ล้ม บรรยากาศท้องทุ่งนามาฝากนะครับ ข้าวกำลังเขียว ชมบรรยากาศ ท้องทุ่งนา เขียวนะข้าว เราลองดูนะครับ ถ้าใครสนใจจะนั่งรถไฟเที่ยวกลางวันนะครับชมธรรมชาติทิวทัศน์ สองฝั่งของรถไฟนะครับ เอามาฝากยังไงก็ช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ นี่นะ คนไม่เยอะนะฝั่งนี้ก็บรรยากาศดีนะครับทางนี้ ลมก็ไม่ต้องเปิดนะครับเพราะอากาศเย็นร้อนก็เปิดพัดลม